โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมชื่อเกรียงไกรดวงขจรนะครับหรือว่าโทนนะครับเป็นอาจารย์อยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับผม
สวัสดีครับผมชื่อธีรพล ไสยสมบัตินะครับตอนนี้เป็นนักศึกษาป.โทที่มหาลัยขอนแก่นครับ
สวัสดีครับผมเอกราชพับยโปะครับผมเป็น artist อยู่ที่โคราชครับ เกี่ยวกับเซรามิกครับ
ครับผมวันนี้เป็น guest ของนิทรรศการครั้งนี้เนี่ยเอาผลงานศิลปะอะไรมาแสดงแล้วก็มีแนวคิดในการสร้างสรรค์ยังไงอยากจะให้เริ่มจากอาจารย์ก่อนเลยครับ
ครับสำหรับของผมนะครับก็ จะเป็นงานนะครับที่ปั้นด้วยดินนะครับแล้วก็ทำออกมาเป็นผลงานเซรามิกนะครับที่จะถ่ายทอดความมีรู้สึกความมีชีวิตนะครับทำให้ดินก้อนนั้นนะครับมีความสุขสนุกสนานนะครับส่งต่อความสุขนะครับให้กับคนที่พบเห็นครับผม
ส่วนของผมนะครับเป็น นำวัสดุหรือว่าเทคนิคของจีนนะครับมาผสมกับพุทธศิลป์ของอีสานเพราะว่าได้โจทย์คำว่าจปรการ จีนปนลาวอย่างเงี้ยครับ โดยการศิลปะใช้ศิลปะจีนมาปนลาวอย่างเงี้ยครับ นำมาสร้างสรรค์ศิลปะครับ
ส่วนผมใช้ดินพื้นบ้านด่านเกวียนครับ มาสร้างสรรค์ผ่าน inspire เรื่องของการทับซ้อนของวัฒนธรรมครับ มาเป็นสัตว์ผสมแล้วก็ มีเรื่องราวของ มีความมีชีวิตชีวาของดินครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับคือเรารู้จักกันมาอยู่แล้วนะครับเป็นเหมือนพี่น้องนะครับเพื่อนที่รู้จักกันมาอยู่แล้วนะครับก็มารู้สึกสนุกสนานนะครับเหมือนจริงๆการแสดงงานมันเป็นส่วนหนึ่งของงานนี่แหละครับแต่จริงๆเราดีใจที่เราได้มาเจอกันนะครับแล้วก็
ใช่ครับ
enjoy แล้วก็อาจจะสื่อสารผ่านกันผลงานนะครับสร้างความสุขส่งต่อด้วยกันครับที่จะสร้างสรรค์ผลงานเป็นคอนเซปต์หรือว่าไอเดียนะครับสนุกสนานแต่ว่าต่างคนก็ต่างมีจินตนาการไอเดียที่หลากหลายนะครับแต่เราก็อยู่ร่วมกันอย่างสนุกสนานได้ครับผม
ส่วนผมก็รู้จักอาจารย์โดยผ่านกิจกรรมเหมือนอาจารย์โทนแหละครับแต่ว่าการมาแสดงครั้งนี้ก็เหมือนได้ประสบการณ์ได้องค์ความรู้ใหม่ที่จะไปต่อยอด ต่อไปครับ
ส่วนผมก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่าก็ได้แสดงงานหรือว่าทำงานกับพวกพี่ๆอาจารย์อยู่แล้วครับครั้งนี้ก็รู้สึก ตื่นเต้นครับเพราะว่ามันก็มีคอนเซปต์จีนปนลาวเข้ามาด้วยแล้วเราก็ได้แสดงถึงแนวความคิดผ่านงานของเรา ในครั้งนี้ครับ
ผมมองว่าตอนนี้เซรามิกนะครับเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะสนุกนะครับเพราะว่าเราหยิบสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนะครับคือดินเนาะพอดินมันผ่านกระบวนการความร้อนแล้วแต่ที่เหลือเนี่ยมันก็แล้วแต่อารมณ์ความรู้สึกของแต่ละคนที่อยากจะถ่ายทอดออกมันมาเป็นผลงานที่เฉพาะตัวครับแต่เราใช้วัสดุเดียวกันคือดินก้อนเดียวกันนะครับแต่จะได้ผลงานที่หลากหลายและหลากอารมณ์ความรู้สึกครับ
ส่วนผมมองว่าเซรามิกนะครับมันมีหลายเทคนิคมากที่ให้เราทดลองแล้วก็พัฒนาต่อยอดไปได้อีกถ้าเราสนุกกับมันแล้วเราทุ่มเทกับมันเดี๋ยวเราก็จะ พัฒนางานได้อีกเรื่อยๆนะครับไม่มีที่สิ้นสุด
ส่วนผมเนี่ย ผมเอาภูมิปัญญาดินพื้นบ้านนะครับมาใช้กับ สิ่งที่มันร่วมสมัยมันรู้สึกสนุกสนานแล้วก็มันสามารถต่อยอดจากรากวัฒนธรรมสู่อนาคตได้ครับ ด้วยความเป็นเซรามิก
ก็
ให้อาจารย์พลพูดก่อนเดี๋ยว
ขอเชิญชวนนะครับทุกคนนะครับที่ มีใจรักในศิลปะนะครับแล้วชื่นชมผลงานร่วมกันนะครับก็ถือว่ามันเป็น เราเป็นกลุ่มเพื่อนกันก็จริงนะครับแต่เราใช้เขาเรียกว่าสื่อสารด้วยดินก้อนเดียวกันนะครับแต่ว่าจะแสดงออกที่หลากหลายหลากอารมณ์หลากความรู้สึกนะครับที่มันจะเป็นจินตนาการร่วมกันที่เราใช้คอนเซ็ปต์คำว่าจีนปนลาวนะครับความหลากหลายของวัฒนธรรมศิลปะมันเหมือนพวกเรานะครับมา enjoy รวมกันแล้วก็อยากจะแสดงออกนะครับให้ทุกคน ได้รู้สึกมีความสุขกับดินนะครับก้อนเล็กๆนะครับที่เราทำงานร่วมกันออกมาเป็นผลงานศิลปะครับฝากด้วยครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ